ความเชื่อในเรื่องการสร้างพระเครื่ององค์เล็กๆเพื่อบรรจุไว้ในองค์พระเจดีย์และศาสนสถานในที่ต่างๆรวมทั้งแจกจ่ายแก่คนทั่วๆไปซึ่งก็นับได้ว่าเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาอันเป็นการทำบุญอันยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันกับการสร้างศาสนสถานวัดวาอารามและพระพุทธรูปของคนในสมัยนั้นนะครับ ซึ่งพระสมเด็จของท่านสมเด็จโต ก็น่าจะเป็นสิ่งที่นิยมสร้างกันอย่างแพร่หลายในสมัยนั้นเพราะมีความสะดวกและใช้เงินไม่มาก โดยผู้ที่มีอำนาจวาสนาหรือพ่อค้าคหบดีที่ต้องการทำบุญสร้างพระในวาระอันเป็นสิริมงคลต่างๆก็จะมาขออนุญาตเป็นเจ้าภาพในการสร้างพระสมเด็จ และนิมนต์ท่านสมเด็จโตให้ไปเทศน์และอธิษฐานจิตพระสมเด็จให้ในงานไปพร้อมกันด้วย ซึ่งเราจะเห็นได้จากหลักฐานรูปถ่ายของท่านสมเด็จโตที่คุ้นๆตาของเราในท่านั่งภาวนาอธิษฐานจิตตามนิวาสถานบ้านเรือนของเจ้าภาพนอกวัดระฆัง และพระสมเด็จบางส่วนที่เหลือจากการแจกจ่ายผู้มาร่วมทำบุญสร้างพระก็จะเก็บไว้ให้ลูกหลานดังที่เราจะพบเห็นกันได้จากกรณีพระสมเด็จในหีบที่ปรากฏขึ้นอย่างแพร่หลายในปัจจุบันนั่นยังไงล่ะครับ เมื่อมีความต้องการใช้พระสมเด็จเป็นจำนวนมากแต่เป็นไปไม่ได้ที่ท่านสมเด็จโตจะสามารถสร้างได้จำนวนมากมายตามความต้องการของผู้คนในขณะนั้น เพราะขาดทั้งทุนทรัพย์ช่างแรงงานเครื่องมืออุปกรณ์และเวลา ทำให้พระสมเด็จวัดระฆังมีไม่เพียงพอต่อความต้องการ เป็นปัญหาใหญ่สำหรับท่านสมเด็จโตเช่นกันนะครับที่ต้องการเผยแผ่พุทธศาสนาผ่านพระสมเด็จของท่าน ดังนั้นจึงอาจจะมีกลุ่มช่างฝีมือซึ่งมีความชำนาญรวมตัวกันทำธุรกิจรับงานส่วนนี้ไปทำ ทั้งการแกะบล็อกแม่พิมพ์แบบต่างๆการรวบรวมบล็อกแม่พิมพ์ไว้ในที่เดียวกันเพื่อเป็นศูนย์การผลิต การจัดหาวัสดุและสร้างพระตามสูตรของท่านสมเด็จโต และการให้บริการจัดจำหน่ายเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระในการสร้างพระสมเด็จให้แก่เจ้าภาพที่จะมาขออนุญาตสร้างพระสมเด็จเพื่อทำบุญในโอกาสต่างๆโดยท่านสมเด็จโตรับหน้าที่เป็นเพียงผู้อธิษฐานจิตให้ หากเป็นเช่นนั้นจริงๆเราก็คงพอจะจินตนาการกันได้นะครับว่าจำนวนของพระสมเด็จวัดระฆัง จะสามารถมีได้มากมายขนาดไหน และเป็นคำตอบของคำถามที่ว่าทำไมเราถึงเห็นภาพถ่ายหรือเอกลักษณ์ใดๆของรูปสมเด็จโต ส่วนใหญ่จะอยู่ในอิริยาบถรูปนั่งบริกรรมอธิษฐานจิตก็ด้วยเหตุนี้
คุณาก
เมื่อพระสมเด็จวัดระฆังเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย แม้จะมีกลุ่มช่างฝีมือซึ่งมีความชำนาญรวมตัวกันทำธุรกิจ สร้างพระสมเด็จและให้บริการจัดจำหน่ายแก่เจ้าภาพที่ขออนุญาตจัดสร้างพระสมเด็จจากท่านสมเด็จโตและก็ตาม แต่สำหรับคนกลุ่มล่างที่มีทรัพย์น้อยไม่สามารถเข้าถึงบริการดังกล่าวได้ แต่เมื่อมีศรัทธาในการสร้างบุญสร้างกุศลเช่นเดียวกัน จึงอาจจะมีการทำพระสมเด็จในราคาที่ต่ำสำหรับให้บริการกับลูกค้าได้ทุกระดับ ซึ่งอาจจะยังไม่ผ่านพิธีอธิษฐานจิต หรือท่านสมเด็จโตท่านมีเมตตาได้อธิษฐานจิตไปให้แล้ว เพื่อไว้บริการจำหน่ายแก่คนทั่วๆไป แต่ก็เป็นเค้าลางบ่งชี้ว่าพระสมเด็จวัดระฆังเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นได้โดยง่ายทั่วไปในเวลานั้น หรือการทำลอกเลียนแบบพระสมเด็จ น่าจะเกิดขึ้นแล้วตั้งแต่ยุคสมัยนั้น ดังนั้นการสร้างพระสมเด็จในวาระนี้เป็นวาระที่มีความพิเศษมากกว่าปกติ และเป็นที่รู้จักกันในวงกว้าง ความต้องการในการครอบครองเป็นเจ้าของพระชุดนี้จึงมีมากเป็นพิเศษตามไปด้วย แต่พระที่สร้างมีจำนวนน้อย เพราะใช้ทุนรอนสูง จึงเป็นการยากที่จะได้ครอบครองเป็นเจ้าของ แม้ว่าจะเป็นผู้ที่มีทรัพย์สินเงินทองก็ตาม ประกอบกับในสังคมช่วงนั้นมีการสร้างพระสมเด็จกันอย่างแพร่หลาย จึงอาจจะมีการทำเลียนแบบโดยไม่ผ่านกระบวนการที่ครบถ้วนเกิดขึ้นได้ ดังนั้นด้วยความตั้งใจจริงของเจ้าภาพที่อยากจะให้พระชุดนี้ถูกยึดถือเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะมีความพิเศษของวาระการสร้าง จึงไม่อยากให้เห็นเป็นเรื่องทั่วๆไป ที่ใครอยากจะทำเลียนแบบเหมือนที่ผ่านๆมาก็ทำได้ เพราะเป็นการกระทำที่เป็นการสร้างบุญกุศลจึงไม่มีกฎหมายใดๆจะกำหนดห้ามไว้ แต่ในสังคมขณะนั้นทุกคนยังมีความเกรงกลัวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และภูตผีปีศาจกันอย่างลึกซึ้ง ดังนั้นท่านผู้สร้างจึงใช้ความเชื่อนี้ในการป้องกันการทำเลียนแบบ โดยการจารึกคำสาปแช่งดังกล่าวไว้บนด้านหลังของพระสมเด็จบางองค์ที่สร้างในวาระนี้ ดังที่ปรากฏให้เห็นบนพระองค์นี้แหละครับ จึงน่าจะพออนุมานได้ว่า พระสมเด็จวัดระฆัง น่าจะมีการทำเลียนแบบมาตั้งแต่ยุคสมเด็จโตและก่อนปีพ.ศ. 2411 แล้วล่ะครับ แต่นี่เป็นเพียงข้อสมมติฐานของผมเองคนเดียวนะครับ โปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ
สุรโข